ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดกะอยู่ วัดปู่กระเบื้องแตกนะคะมื้อนี้ก็นอนเฝ้าวัดอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ กับทางทีมงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะนอนอยู่วัดปู่กระเบื้องแตกนะคะเมื่อคืนนี้ ค่ะเช้านี่เนาะค่ะบรรยากาศดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็สิขอโชคขอมานเนาะค่ะ เลขรวยรายวันฝากพี่น้องป้องปายก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เทคอนกรีตมาเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อพูนแต่ปากทางเขาเนาะค่ะ อันนี้ก็ด้วยน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่หลังลังไหลมาซอยทางวัดทางว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็เป็นทางคอนกรีตเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะยังมองเห็นใน ทางพระพุทธศาสนาเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซอยบำรุงพระ ศาสนาหรือว่าบำรุงวัดบำรุงว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเว้าอีหยังผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะบางเทื่อ ทางแอดมินอาจสิเว้าผิดไปจังซี่เนาะค่ะพี่น้องก็จังไดแอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อหวังว่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือสิให้อภัยอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นแรงศรัทธาน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็วันที่สิบห้าเนาะค่ะปู่ก็สิได้ เทลงไปหากุดปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดสิแพนกล้องให้เบิ่ง ค่ะวันที่สิบห้าเนาะค่ะปู่ก็สิได้ เทพื้นลงไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปหากุดเพิ่นนะคะบัดนี้ได้หลังจากที่เฮา ถมดินกันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะอันนี้ปู่ก็เฮ็ดกระสร้างอีหลีเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องป้องปายเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญกับปู่มา คือว่าปู่สิบ่เก็บเอาไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็สิลง ใส่วัดใส่ว่านี่แหละค่ะพี่น้องนี่แหละ วันที่สิบห้านี่เขาก็มารวมเทพื้นน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็จะได้เดินทางมาอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาซอยปูเพิ่นเทพื้นเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องวันที่สิบห้ากะมีนัดกันเทพื้นอยู่วัดปู่กระเบื้องแตกนะคะพี่น้องค่ะเทลงไปหากุดปูเด้อค่ะตรงพูนสิแม่นกุดปูเด้อค่ะพี่น้องค่ะตรง ที่ซองให้เห็นล่ะค่ะพี่น้อง อันนั้นจะเป็นกุดปู นะคะก็ระยะไกลเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ระยะทางก็ไกลเติบ ค่ะก็สิเทพื้นลงไปฮอดกุดปูเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวพี่น้องค่ะ ถ้าบ่เทพื้นคอนกรีตนี่ จากเฮาบ่ใส่รองเท้าก็สิเป็นใส่เป็นรองเท้าบูททันทีเนาะค่ะมันสิติดเบิดเลยค่ะพี่น้องเป็นดินเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้ เทให้ปูเพิ่นฮอดกุดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่งทางศาลา ก็ปูกระเบื้องอิหยังก็เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางปูกระเบื้องบัดนี้ก็สิเหลือ ปูก็สิค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปละค่ะพี่น้องค่ะมีปัจจัยเพิ่นก็ สิค่อยเทพื้นไปนี่ละค่ะพี่น้องค่ะบ่อนใดพันใดมี กำลังก็คือชะลอไว้ก่อนบ่อนใดมีกำลังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆของมื้อวันที่สิบสามนี่คือว่าอากาศดีคักค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีคักแอดกับทีมงานกับพากันนอนอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะสวยๆจักหน่อยก็สิหาออกเฮ็ดข่าวรอบๆวัดปูกระเบื้องแตกเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะแต่ที่แน่ๆนี่มื้อนี้ มี เลข เพื่อนบ้านฝากแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเลขรวยรายวันค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี่เขาน้อยสุดท้ายน้อยยังก็แหม่มพารวย น้อยเขาน้อย วี ไอ พี เด้อค่ะเมื่อวานนี้เด้อเขาน้อย วี ไอ พี ค่ะน้อยสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้เขาน้อย วี ไอ พี น้อยสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่ยังก็แอดถามนี่เพราะว่าแอด ซื้อบ่เป็นก็เลยถามเนาะค่ะพี่น้องเพื่อพี่น้องสิเข้าใจไปนำจังซี่นะเนาะค่ะว่ามันออกน้อยใดจังซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าปู่ก็ว่าซื้อกันไว้ทั้งสามน้อยแล้วค่ะเพราะว่าเลขมันน้อยโตเนาะค่ะเลขมันลงโตนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีแค่ บนสองหางล่างหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องปู่เพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อไว้ถ้าออกก็คือว่าบ่กลับค่ะเลขปู่คือออกตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะออกตรงตัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะวันนี้แอดก็สิได้ไปสัมภาษณ์ ปู่ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮามีนัดกันวันที่สิบห้ามาเทพื้นซอยกันกับปู่เฮาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเทลงไปหากุดเพิ่นพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะพูนกุดปู่อยู่ไกลๆทางทีมงานก็นอนอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะศาลาโล่งๆนี่แหละค่ะค่ะ นอนในนี่เลยค่ะนอนในศาลานี่เลย ค่ะบัดนี้เฮามาไปเบิ่งไปชมไปกราบปู่ก่อนไปบิณฑบาตพร้อมๆกันเลยค่ะ นมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรนะเจริญพรเจริญพร
มากวนปู่แต่เช้า
อ่ากวนแนวทาง แนวทางฮานอยครับผู้ใดจะ นั่นรายวันเนาะ <laughs> ก็ว่าได้ มันก็บอกคู่มือก็ได้คู่มือ
ค่ะ
แต่ผู้ใดสนใจ เอา ผู้ใดอยากได้แนวทางฮานอยก็ ลองไปเสี่ยงโชคเบิ้ง หามีโชคเนาะ
ค่ะ
แต่นิมิตมันก็ได้นิมิตขึ้นมาเขาเขา เอาเงินแบ่งพันมาแต่ว่ามีไอ้ เลขห้าร้อยอยู่ในแบ่งพัน
อืม
หนึ่งพันเป็นห้าศูนย์ศูนย์เนาะเห็นเนาะ
ค่ะ
อืม
ส่วนไอ้ สองเจ็ดแปดนี่มันก็ขึ้นมาเขาเขียนให้
ค่ะ
อืม ก็หนึ่งแปดนี่ก็คือกัน เขาก็เขียนให้คือกันโมเมนต์เลขคำนวณเอาเด้เฮ็ดเลขนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แต่ละช่วงมัน ตั้งสมาธิมันก็เห็นหมดเนาะ
อืม
ก็เลยไปบอกให้ฟังนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง แต่ที่ตลอดน่ะ
เพื่อมานคือเมื่อวานนี้เนาะปู่เนาะ
คอยมา ก็วันที่ออกแท้ได้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะออกข้างในได้เด้มีสามข้างในข้างหลังล่ะ
ค่ะ
อืม
ลงมาใต้น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีปกติมีแล้วก็มีอย่างก็
วี ไอ พี ปู่
เออนั่นน่ะ
หมู่บ้านมันออก วี ไอ พี ค่ะ
แล้วมันจะออกมาสามข้างในนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะออกส่วนมากจะออกสามสามอัน แต่ว่าปกติกับนี่ได้มันก็ออกอยู่
ค่ะ
ปกติ ออกสามตัวมีนะจ๊ะ อืม การผู้ใดอยากได้ก็เอาไปลองเบิ่งอาจารย์ว่าให้ ส่งคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าหลวงปู่ขอในเด้ออีกเด้อมื้อนี้ว่า
ค่ะแม่นของพ่อนก็แอดคือบ่ตามอันฮานอยปู่ให้แหน่ว่าซั่นค่ะปู่
อันบ่แม่นเลขใหญ่อันนี้เลขน้อยเลขใหญ่คือตัวเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่านิมิต คืนนี้ก็ฝันนิมิตว่าเขาของมาให้ใส่ เลขพีสงไพ่ออกสงยามเขาก็เลยของยัดใส่ให้นะ
ค่ะ
อืม เนี่ยเขาว่าเงินเหรียญผู้เฒ่าเด้อ
โอ้
แต่ว่าเอาเอาเขาว่ามันปัจจัยเด้มันเป็นของสิ่งของนะ
อืม
สิ่งของมาให้ก็เลยเนี่ยของ ไพ่ออกกระเจ้าก็เลยลงให้นะ นี่ไม่ดีหรอก แต่ว่าสิเขาอยู่หรอกเลยมันก็เลย
อืม
นี่แหละกับพมีหลายเด้มีเท่านี้เด้กับท่านนิมิตให้ฟังว่าให้ฟังนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ขึ้นกูเทียก็คือกันมันขึ้นมาแสดงมันขึ้นมา มันก็เห็นเองมันได้ว่าได้ว่าสิตั้งแกงว่าสิเจ็บได้แต่เด็กเนาะ
<laughs>
ไม่ได้ว่าพระหาเอาแต่เลขมาแม่นเลยนั่งมันก็เห็นเนี่ย
ค่ะ มัน เพิ่นสิให้โปรดภัยญาติโยมซื่อบ่เนาะปู่เนาะ
เออ เออเออ
ให้โปรดให้ภัย
เออ พุทธิพุทธินผู้ใดบ่มีนั่นก็พุทธิพุทธินไป
ช่วง ค่ะเพราะช่วงนี้มันหาเงินยากเด้ปู่
เออเนี่ย บ่แม่นว่าข่อยสิบอก ตั้งโต๊ะบอกทะเลว่างั้นเด้ มันขึ้นมาอยากให้ปลดภัยญาติโยมที่ก็เลยขึ้นมาสิเนาะ
ค่ะ
นี่ก็เลย บอกไปเนี่ย นะ ทางคนก็โทรมาโอ้ยบ่ได้ซื้อเลข เอ่อบ่ได้ตัดถึงสองตัวซื้อแต่สามตัวโอ้มือเยอะเลยครับ นี่ต้องตัดตอนนี้เนาะ
แม่นเพอ
อืมอืม
อันซื้อก็ตรงโตเลยปู่บ่ได้กลับเลย
เออเออ เออนี่ล่ะตรงตัว
อืม สิบ่ศูนย์
ส่วนส่วนเลขล่างนี่ก็ขึ้นลงแต้มนึงคือเก่าน่ะ
อืมเลขละ
แต่ว่าเลขบนบ่บ่ขึ้นบ่ลงดอกคือเมื่อวานก็บอกว่าบ่ขึ้นบ่ลงเด้อเลขบนนะ ตรงตรงเด้อบอก
อืม
แต่เลขล่างมันสิชอบจะขึ้นจะขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึงสินะ
อืม
อืมมันก็นั่น บอกไปตามนี้ เอามันมันมันได้ <laughs> เวลาไป
ค่ะ ค่ะบ่บ่เป็นหยังปู่ถ้าบ่ได้ก็
อืมอืม อืม
สิพากันถ่ายเอานำหมู่นี้ใส่เอาก็ได้ค่ะ
เออเออเอาเอาบัดนี้เขาจะเป็นบาทได้บัดนี้
ค่ะค่ะเอาปู่สิไปบิณฑบาตแล้วพี่น้องค่ะ
เออ
อย่าฟ้าวให้แอดมินเด้อล่ะก็ได้ <laughs> ค่ะเอาปู่สาธุสาธุ
สาธุ
เออเอาเจริญพรเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เออ ฝาก เอฟ ซี แต่เช้าไปไทยน้ำเดินเหมือนกับสิได้พอดี
ค่ะ พี่น้องปองปายค่ะนี่ก็เป็น ตัวเด็ดติตัวดีนะคะ พี่น้องรวยรายวันจากปู่กระเบื้องแตกของวันที่สิบสามนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเบิ่งวันที่นำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อข้างบนนั่นเป็นของเมื่อวานนี้เนาะค่ะ วันที่สิบสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง เขาน้อยสุดท้ายนะคะ พี่น้องค่ะ เขาน้อยสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเขาตรงตัวเด้อค่ะ พี่น้องบ่ได้เขากลับเขาปีนอีหยังเด้อค่ะ พี่น้องเขาเก้าแปดเนาะค่ะน้อยสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะค่ะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใด ได้เบิ่งได้ชมก็คือสิเห็นอยู่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ว่าเลขปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ เพิ่นก็เขาน้อยสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะเก้าแปดตรงตัวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ วันที่สิบสามรวยรายวันนี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะรวยรายวันก็สิมี ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดแปดเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วก็เลขล่างหนึ่งแปดตัวเดียวเนาะค่ะ ปูว่าขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขล่างปูว่ามันมักขึ้นแต้มลงแต้มพี่น้องค่ะผู้ซื้อเป็นก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าทางแอดมินซื้อบ่เป็นจักอันใด ว่าขึ้นแต้มลงแต้มก็ลองเบิ่งเนาะค่ะว่าพี่น้องว่าสิซื้อแบบใดเนาะค่ะ ค่ะ ทางแอดมินนี่คือว่าฮู้ตอนที่ว่า เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเพิ่นส่งมาบอกว่าถูกหรือบ่ถูกเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดก็บ่ถนัดเรื่อง รวยรายวันปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากให้พี่น้องผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเนาะค่ะผู้เพิ่นรู้จัก ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่ารวยรายวันขึ้นสำหรับเลขหนึ่งแปดเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งแปดนี่ขึ้นแต้มลงแต้มแต่ซุมนี่ตรงตัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ศูนย์ก็คือสิออกศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดก็สิออกเจ็ดแปดเนาะค่ะแต่ถ้าเป็นสามตัวก็สิเป็นสองเจ็ดแปด ห้าศูนย์ศูนย์นี่คือตรงตัวถ้ามันออกแต่ถ้าสำหรับขึ้นแต้มลงแต้มก็สิมีแค่หนึ่งแปดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเลขล่างมันมักขึ้นแต้มลงแต้มว่าซั่นปู่ว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ขึ้นแต้มลงแต้มจังไดก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าทางแอดมินก็ ซื้อบ่เป็นพี่น้องค่ะก็ถ่ายทอดไปสู่พี่น้องป้องปายที่เพิ่นซื้อเป็นเนาะค่ะพี่น้องให้เพิ่นมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสุดท้ายนี่เนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์เนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะพอแอดมินได้มีเงินค่าน้ำมันเดินทางไปทำคลิปทำข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาแอดก็ขอให้ถึกห้าน้อยสามตัวตรงๆในมือนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ